D I Y กลับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ หายไปพักเพราะว่า นี่ครับมาดูเงาะครับ เงาะพลิกลูกไปแล้วนะครับ พี่น้องประเทศไทย เห็นไหมครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ที่โอ้ยตัวนี้ดกครับผม น่าจะเป็นลูกกับทั้งหมดครับต้นนี้ตี ก็หลายร้อยโลอยู่ครับอืมอันนี้ก็เป็นเงาะที่พลิกลูกไปแล้ว โดยไม่ต้องพ่นอะไรเลยครับ แค่เข้าใจเรียนรู้และติดตามผูกพันครับ นี่ครับขึ้นลูกมาแล้วครับ ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องของเงาะ ครับนี่เอามาดูเงาะต่อครับ อันนี้ก็เริ่มพลิกลูกแล้วครับ มีลูก น้อยๆที่มีการพลิกบ้างแล้วครับ อันนี้เราก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆเงาะนี่อย่าใจร้อนครับ นี่รอพลิกลูกครับ ก็น่าจะดกครับต้นนี้ก็ห้าร้อยหกร้อยโลได้ครับ ต้นใหญ่ ดูกันต่อครับ เงาะอันนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาแล้วเงาะพวกนี้ก็คือ พลิกเป็นลูกมาแล้วครับ รอแค่ลูกขยายใหญ่ตอนนี้ก็ตกกับตันครับ